สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ตลอด เก้า ปี ถูกกดขี่ทุกอย่าง เจ้าบ่าวเทงานแต่งเปิดใจเป็นคนละเรื่อง ลั่น ตลอดเวลาที่คบถูกกดขี่สารพัด เจ้าบ่าวเทงานแต่งเปิดใจไม่ได้เทงานแต่ง ชี้ขอเลื่อนแล้ว แต่เจ้าสาวดึงดันจะแต่งเอง แถมขู่จะเลิกด้วย ก่อนฝ่ายเจ้าสาวจัดการเองทั้งหมดโดยไม่ปรึกษาสักนิด จากกรณีโลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวของคู่บ่าวสาวที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เตรียมงานทุกอย่างไว้หมดแล้ว แต่กลับถูกเทงานแต่งฟ้าผ่า ครอบครัวฝ่ายชาย เจ้าบ่าวขอยกเลิกงานแต่งด้วยเหตุผลไม่มีเงินสินสอด ขณะที่ตัวเจ้าสาวติดต่อเจ้าบ่าวไม่ได้ ทำให้คิดสั้น หลายคนคาใจพุ่งเป้าไปที่แม่เจ้าสาวทำนองว่าเรียกสินสอดแพงเกินไปหรือไม่ ล่าสุดนายกฤษดาหรือเกม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อดีตเจ้าบ่าวเทงานแต่งได้เปิดใจว่า ตลอด เก้า ปีตนตามใจน้องการ์ตูนทุกอย่าง ไม่ว่าจะให้ทำอะไร ทั้งซักผ้าล้างจานซื้อกับข้าว เพื่อไม่ให้มีปัญหา แก้ไขตัวเองในทุกๆเรื่อง ปรับเปลี่ยนตัวเอง จนบางครั้งตนเองรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เราทั้งคู่ไม่ได้มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปมีคนอื่น ฝ่ายหญิงมีความจริงจังกับตนเองมาก ตนเองก็รู้ว่าครอบครัวที่บ้านยังไม่พร้อมด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันและโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด ทำให้ร้านที่ขายของอยู่ไม่ค่อยมีลูกค้า ขาดสภาพคล่องทางการเงิน ตนเองจึงไม่ได้นำเรื่องที่ฝ่ายหญิงเร่งรัดเรื่องงานแต่งงานมาคุยกับพ่อแม่ เพราะไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจ เรื่องทั้งหมดนั้นตนเองเก็บไว้ฝ่ายเดียว และได้ตอบกลับฝ่ายหญิงไปว่าพ่อแม่ยังไม่ว่าง หาเหตุผลต่างๆ เพื่อเลื่อนการสู่ขอออกไป ซึ่งตนเองก็ไม่ได้มีงานประจำ ทำงานกับที่ร้าน ทำกับพ่อ เงินที่ใช้จ่ายก็ยังเป็นเงินกงสี ไม่ได้มีเงินเดือน กระทั่งล่าสุดฝ่ายหญิงขู่บอกว่าถ้ายังไม่สู่ขอจะเลิก และมีการทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่รุนแรง สุดท้ายตนเองยอม และได้มาคุยกับพ่อแม่ ได้มีการตกลงเรื่องสินสอดกัน จัดงานไปตามน้ำ โดยในเกมคิดว่าจะสะสางปัญหาทั้งหมด โดยการจบชีวิตตัวเอง แต่เมื่อฝ่ายหญิงรู้ว่าตนเองไม่มาจดทะเบียนสมรส จึงได้ทำร้ายตัวเอง และโทรให้กู้ภัยมารับเพื่อไปหาหมอ ซึ่งตนเองเมื่อทราบเรื่องก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันที ทางแม่ของฝ่ายหญิงบอกกับตนเองว่าถ้าไม่มีสินสอดมาก็จบกันเพียงเท่านี้ เพราะไม่สามารถเลี้ยงดูลูกของตนเองได้ หลังจากนั้นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ตนเองได้คิดจะจบชีวิตตัวเองเพื่อจบปัญหาต่างๆ และไม่อยากรับรู้เรื่องทั้งหมด โดยการขับรถออกจากบ้านไปนอนที่ชายทะเลเพื่อให้คลื่นซัดและจมน้ำ สุดท้ายคลื่นก็ซัดไปอยู่บริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่ง จนได้ไปอยู่อาศัยถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน จนพี่สาวตามเจอ เพราะตนเองเอารถไปจอดไว้บริเวณชายทะเล ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ